ระยะเวลานานๆนะครับ มันจะมีผลเสียอะไรกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนั้นชนิดนั้นหรือเปล่านะ เพราะเพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย คือข้างในมันไม่น่าจะมี อุปกรณ์ที่แบบเอาไว้สำหรับดาวดาวไฟอะลดลดกำลังไฟลงอะไรเงี้ยนะครับ ต้านทานไฟให้
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ Gadget ทางช่อง Gadget และ หนึ่งร้อยแปด Share นะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำให้โลกนี้นะครับ รู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้นะ ก็คืออะแดปเตอร์แปลง ไฟบ้านให้เป็นพอร์ตสำหรับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ในรถยนต์นะครับ อย่างเช่น กล้องวงจรปิด กล้อง ซี ซี ที วี กล้อง Dash Cam อะกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถอะไรเงี้ยนะครับ รวมทั้งหลังรถด้วยนะ หรือจะเป็นเครื่องกรองอากาศอะไรเงี้ย แล้วแต่นะ เออ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าในรถอะต่างๆนะครับ ซึ่ง ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าเอาจริงๆอ่ะเราก็ ไม่ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าใช้งานลักษณะนี้แบบเป็นระยะเวลานานๆนะครับ มันจะมีผลเสียอะไรกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนั้นชนิดนั้นหรือเปล่านะ เพราะเพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย คือข้างในมันไม่น่าจะมี อุปกรณ์ที่แบบเอาไว้สำหรับดาวดาวไฟอะลดลดกำลังไฟลงอะไรเงี้ยนะครับ ต้านทานไฟให้มันแบบต่ำกว่าไฟบ้าน เพราะนึกออกไหม อุปกรณ์ที่ใช้ไฟในรถอ่ะ คือมันมันน่าจะนะ คือ เราไม่ใช่แบบว่าวิศวกรไฟฟ้า หรือว่าคนที่จะเก่งเรื่องฟิสิกส์อะไรขนาดนั้นนะครับ เออ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในรถอ่ะ มันน่าจะใช้ไฟน้อยกว่า ไฟบ้านนะครับ แล้วไออีตัวเนี้ยอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยมัน มันตัวเล็กแค่เนี้ยนะครับอืมซึ่งมันมันไม่น่าจะสามารถที่จะแบบ ลดไฟ บ้านลงให้มันเท่ากับไฟ ไฟในรถนะครับ ซึ่งมีแค่ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะ สิบสอง โวลต์ป่ะ โวลต์นี่เป็นอะไร เป็นอะไร <laughs> เป็นแรงดันหรือเป็นกำลังหรือว่าเป็นพลัง <laughs> หรือว่าเป็นอะไร เออนั่นแหละ แต่ในบ้านคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไง เออ ดูแค่นี้มันก็ต่างกันแล้วใช่ไหมประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะครับ ประโยชน์ของมันก็ ก็มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ อืม แต่ว่าอย่างที่บอกคือในอนาคต นานๆเนี่ย ถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อืม แต่ตรงนี้เขาเขียนเอาไว้นะว่า output นะครับ นี่ กล้องหน้า iPhone เนี่ย ตั้งแต่ สิบสาม ลงไปอ่ะ ก็คือไม่มี auto focus อันนี้เพิ่งรู้ เออ เป็นเหตุผลที่แบบ อืม ทำไมไม่เอา สิบสี่ เออ เออ ช่างมันเถอะนะครับ เขาเขียนเอาไว้นะฮะว่า input เก้าสิบ โวลต์ ถึง ยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ นะ อืม ก็คือไฟบ้านนั่นแหละนะครับ ไฟบ้านก็ สองร้อยยี่สิบ ใช่ไหม อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ส่วน output เนี่ยจะออกมาเป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี ก็คือไฟกระแสตรงใช่ไหม ดี ซี direct นะครับ เอ่อ direct circuit นะครับ แล้วก็ไอตัวขีดขีดเขียนเขียนอะไรเนี่ย เครื่องหมายอันเนี้ยมันหมายความว่าไงอะ คล้ายๆเท่ากับอะ แต่ว่าเส้นข้างล่างมันจะเป็นเส้นประนะครับ แล้วก็เขียนว่า หนึ่ง หนึ่งพัน เอ็ม เอ นะ มิลลิแอม มิลลิแอม ใช่ ปกติเราจะเห็น เอ็ม เอ เอช ใช่ไหม มิลลิแอมอาวอะไรเงี้ย เออ ส่วนใหญ่จะเห็นในแบบ เอ่อ รถไฟฟ้าอะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้น เออ ไม่มี มีแต่มั่วๆ เออ เอาเป็นว่าในโลกนี้มันมีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งเราก็ใช้งานมาแล้ว แล้วก็ใช้งานจริงนะครับ เออ สำหรับเวลาที่ส่วนตัวเนี่ย อันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เอ่อ รีวิว เอ่อ ส่วนตัวเราใช้ตอนที่ไปนอนตามโรงแรมนะครับ โดยเฉพาะโรงแรมที่พื้นปูด้วยพรมนะ ก็จะเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกนะครับ ฝุ่นต่างๆนะครับ ไรฟงไรฝุ่นอะไรเงี้ย เออ แล้วเรามี เอ่อ เครื่องกรองอากาศในรถยนต์นะครับ เราก็จะนำเครื่องกรองอากาศอันนั้นพร้อมกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แบกขึ้นไปบน ไม่อย่าใช้คำว่าแบก ถือ ถือมันไม่ได้ใหญ่นะครับ ถือขึ้นไปบนห้องพักด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ทำการเชื่อมต่อใดๆนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่า เอ่อ สำหรับเครื่องกรองอากาศที่เราใช้อ่ะในรถอ่ะ มัน มันจะมีข้อจำกัดอยู่ มัน มันคือ Atmosphere Sky นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Atmosphere Drive มั้ง ถ้าจำไม่ผิด <laughs> เออ ก็เป็นเครื่องกรองอากาศของ Amway นะครับ อืม เอ่อ มันจะมีข้อสังเกตอยู่ก็คือมันจะตัดการทำงานทุก สาม หรือ สี่ ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหลับไปแล้วเนี่ย ก็คงไม่ต้องถึงขั้นตั้งเวลานาฬิกาให้มันปลุกเราให้ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะได้มาเปิดเครื่องอะไรขนาดนั้นนะครับ คงไม่จำเป็นขนาดนั้นที่จะต้องทำอะนะ เออ ก็ เอ่อ เอาเป็นว่ามันส่งเราเข้านอนได้อย่าง มันทำให้เราหลับได้อะ ก็ ก็เพียงพอแล้ว อารมณ์เป็นเหมือนแบบสตาร์เตอร์อะไรเงี้ย <laughs> เออ คงไม่ถึงขั้นต้องแบบตั้งนาฬิกาขึ้นมาเพื่อกดเปิดมันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย หลังจากที่ผ่าน เอ่อ สามหรือสี่ชั่วโมงไปแล้วอย่างที่บอกนะฮะ เออ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาบอกให้โลกรู้เฉยๆนะครับ ว่าในโลกนี้มีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่นะ จะได้หาซื้อมาใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าจำเป็นอะไรแบบนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะ เหมือนเดิมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ Subscribe ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไม่โชว์หน้าเพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> บ๊ายบาย